สวัสดีครับอยู่ผม TPR Channel นะครับวันนี้จะมาอยู่กันใน Jetpack Simulator ไป นี่คือผมเล่นมาเกือบตันแล้วนะ แต่นั่นคือผมไม่ได้เล่นอ่ะ พอกดเข้ามามันก็สนุกดีเล่นแก้เบื่อไป ไปถึงไหน อุ้ยเมืองหิมะเลยเหรอทำไมต้องมาแอบทำไมไม่ถึง อ่ะเฮ้ย มันเล่นยังไงเล่นยากนะเนี่ย
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย
นี่สำหรับใครสำหรับคนที่ไม่รู้ ตรงนี้มันเปิดเป็นสัตว์เลี้ยงนะทุกคน สำหรับคนที่ไม่รู้ทุยคนที่ไม่รู้ มาสุ่มกัน อุ้ยคนนี้ดวงดี เอ้าโอเค เค็มบี เค็มบีเค็มว่ะ ไปละ สุ่มได้หรอ สุ่มต่อ เค็มบี เล่นต่อดีกว่าเลย อันนี้ผมบอกก่อนนะ ไม่ได้เติม เลย โอ้หมุนติ้ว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 
กำลัง
ผมเล่นสูตรอย่างนี้แหละสูตรอย่างนี้ผมไปได้ถึงอันนี้เลยตึง ว้า no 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 เราต้องอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ตรงนี้ ไปเลย มาดูกันการอัพต่อไปผมจะอัพเท่าไหร่ ปิ้งโอ้17,000
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยกำลัง
ไป
มันถึงเดินมา
เอ้า ทำไมไปได้แค่อันนี้ล่ะเฮ้ย โอเคอย่างน้อยเราก็ถึงหิมะว่ะ ลองแบบ เป็นอย่างนี้ ปึ๊บ กระโดดตึง ตึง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  ไปอุ้ยอุ้ยไกลไกลไกลมากไกลมาก โอ้โหกระแทกทีเดียวพุ่งกลับเลย ดูดิทุกคนเมื่อกี้ไปตั้งเป็นหมื่น อะไรวะ
กำลัง
เมื่อกี้ไปตั้งเป็นหมื่นเลยนะ
มันถึงเดินมา
ปุ๊บปุ๊บ
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
ปุ๊บ
เสียงกุญแจดัง
ไปเลย ตึง อุ้ย15 เจม อ่ะเดี๋ยวผมจะมาแจกสูตรกันได้เงินเยอะของผมแล้วกัน ใครที่รู้แล้วก็นะข้ามทุยข้ามไปเลย นี่ก็คือมีอยู่2อย่าง ก็คือให้ทุกคนไปสุ่มสัตว์เลี้ยงตรงนี้ หรือไม่ก็เก็บเพชรให้ได้200หรือว่าถ้าทุกคนใจร้อนก็สุ่มมันนี้ไปเลย นี่ แต่ผมเก็บเพชรได้200สุ่มมันนี้ อันที่ผมใช้ก็คือมันจะคูณเงิน15นะ 15% ให้ทุกคนนะเก็บแล้วสุ่มให้ได้อันนี้ผมได้มา2อันนะจริงๆอะแต่มันเทรดไม่ได้ เทรดได้ให้แล้วแหละ ไปต่อ ขึ้น ดูกันจะถึงหมื่นหรือเปล่า จริงๆมันถึงหมื่น 100% อยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดมันกระเด้งดึงเดียวแค่นั้นแหละอู้ยายา โอเค ดูสิ มันลดมาเยอะเลย ไปเลยไป ตึงอ่ะ
เท่านี้แหละ
วัด
มันถึงเดินมา
ตึง ทำไมมันต้องนอนง่วงก็นอนซิ อ้าวหมดแล้วเหรอ ไป ตึง โอ้ no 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 yes โอเคได้ 9,000 เองน้อย
มึงไปทำอะไร
ก็กดพร้อมๆกันนะ
กำลัง
ไปขึ้นไป ตึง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  ปุ๋งปุ๋ง ตึง โอ้โห ทุกคนดูตอนมันชนทีนึงดิ มันเกือบจะข้ามไปแล้วเนี่ยทุกคนดูอ้าว ติ้ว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  ไปเลย ตึง ตึงตึงอ่ะ What
กำลังเท่านี้
เฮ้ย
มันถึงเดินมา
อะไรกัน
ได้ยินเสียง
เป็นไปได้เหรอเนี่ย
เสียงกุญแจดัง
เอ๊ะ ปฏิโปรนะ มันโปรเลย กี้คือมันลอยได้มันโปร เอาแล้วทุกคนกลับมาแล้วเมื่อกี้ผมไปฟาร์มมาให้ได้ 17,000 มาได้ปุ๊บ ปั๊บ เย่มาดูกันว่าจะไกลได้ขนาดไหน ผมจะแจกสูตรนี่ก็คือ พอไปปุ๊บพอมันใกล้จะลงใช่ไหมหลายคนที่รู้แล้วก็กดปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งผมก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยไปแล้ว โอ้อู้อู้เมืองแคนดี้เหรอ โน โนชนกระแพงให้มันหยุดหยุดหยุดโอเค อีกสักตาละกัน ไปปิ้ว ตึงตึงตึง โอ้จะถึงมือแล้วทุกคนจะถึงมือเลย ปูดปู
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดัง
โอ้เลี้ยวไม่ทัน
เสียงกุญแจดัง
อะไรนี่ โอเค ไม่เป็นไรมากหรอกคลิปนี้แค่มาเล่นหนุกๆมา ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะหลอกล้อเล่น ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยวะจันกำลังเท่านี้แหละ